เยบไปมากครับอะไรครับท่านบรรทครับท่านบรรทครับอะไรกัน คับวันนี้มาพูดเดียวกินกันทุกคนครับ มันแซ่บลงครับแซ่บมากจังเลยครับทุกคนเทากินเรียบร้อยกดติามกดไลค์เลยครับเบิ่งอูทูบเลยครับกดไลค์กดยังครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับคนทุกคนทุกเตุ้อครับเบิ่งครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับ Yeah, <laughs>